กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้เราได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาและชาวไทย จากกรณีที่ประเทศกัมพูชาได้ร้องขอกับทาง UNESCO ให้ส่งครูโขนไปช่วยสอน เพราะขาดแคลนครูสอนและอยากได้ครูโขนจากเพื่อนบ้านไปช่วย โดยรวมแล้วคำขอของกัมพูชาคือ หนึ่ง ครูโขนขาดแคลนด้านนี้ขอความช่วยเหลือจาก UNESCO ให้ไทยส่งครูโขนมาสอน สอง บทรามเกียรติ์ยังไม่สมบูรณ์ พระราม พรหมสา นางสีดา ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องรามเกียรติ์ UNESCO ขอความช่วยเหลือเรื่องบทโขน ทั้งภาค บทพูด และดนตรีประกอบการแสดงโขนจากประเทศไทย สาม ขอให้ UNESCO จัดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม กล่าวคือขอให้ UNESCO ส่งครูชาวกัมพูชาไปศึกษาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งหมายถึงประเทศไทยนั่นเอง สี่ ขอให้ UNESCO ช่วยเรื่องหัวโขน ชุดโขน ภูมิหลัง และเครื่องดนตรี โดยขอความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งความแตกต่างของโขนไทยและกัมพูชาคือ โขนไทยเป็นมรดกที่จับต้องไม่ได้ กับการเป็นตัวแทนการแสดงโขนครอบคลุมไปทั่วโลก ของกัมพูชาเป็นมรดกที่ต้องได้รับการปกป้องอย่างเร่งด่วน โดยได้รับความช่วยเหลือและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมจากประเทศไทย ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่คนแรกครับ เป็นชาวไทยบอกว่า เป็นข้อเรียกร้องที่หนักทุกข้อ จากทั้งหมดที่กัมพูชาขอ คือโขนนั่นแสดงว่ากัมพูชาไม่มีอะไรเลย และสิ่งที่กัมพูชาขอ กัมพูชาสามารถนำไปสร้างโขนได้เลย หมายถึงโขนไม่ใช่ละครโขน กัมพูชาขอสิ่งที่จะนำไปสร้างโขนในระดับเดียวกับของไทย โดยใช้ UNESCO เป็นทางผ่าน ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นของชาวกัมพูชาบอกว่า วัดเขมรหลายแห่งในประเทศไทย เป็นหลักฐานที่บอกได้ว่าไทยนั้นไม่มีวัฒนธรรมเป็นที่แท้จริง ไทยเลียนแบบวัฒนธรรมจากประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ได้มาจากวัฒนธรรมเขมร จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่า ไทยไม่เคยอยู่ใต้การปกครองของเขมรเลย มีแต่เขมรที่อยู่ภายใต้การปกครองของไทยมาก่อน อย่าทำเป็นลืมอดีต ของที่เขมรมีอยู่ก็คือของประเทศไทยในอดีตนั่นแหละ แบบนี้ยังดูเป็นไปได้มากกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับจากกัมพูชาบอกว่า พวกคนไทยไม่มีวัฒนธรรม ไทยมีเชื้อสายมาจากจีน และไทยก็เลียนแบบวัฒนธรรมเขมรมาเสมอ ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นของคนไทยบอกว่า โขนรามเกียรติ์ภาคพื้นอุษาคเนย์แต่โขนไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เครื่องแต่งกายศิลปะแห่งสยาม มีรายละเอียดอ่อนช้อย มีอัตลักษณ์ที่งดงามอ่อนช้อย วิจิตรการ มองแวบเดียวก็รู้ว่าของชาติไหน บ่งบอกถึงความปราณีตแห่งศิลปะได้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชาบอกว่า คนไทยไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์โลกที่แท้จริงเลย คนไทยศึกษาประวัติศาสตร์จอมปลอมจากละครเท่านั้น พวกเราสงสารคนไทยจริงๆ เพราะเราศึกษาประวัติศาสตร์โลกที่ไม่ใช่ประวัติศาสตร์จอมปลอมจากละคร วัดจำนวนมากนั่นไง นั่นคือหลักฐาน แล้วก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับว่า พวกเขมรอ้างว่าตัวเองศึกษาประวัติศาสตร์ แหล่งข่าวของข้อมูลนี้ได้มาจากที่ไหนกัน โรงเรียนของพวกคุณเหรอ ทุกคนในโลกนี้รู้ว่าการศึกษาของเขมรนั้นไม่ได้มาตรฐาน และไม่เป็นที่ยอมรับ หรือแหล่งข้อมูลของหลักฐานมาจากกำแพงวัดอีกแล้ว แล้วก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบโต้ครับว่า โขนก็คือโขน ละครก็คือละครโขน ทำไมชาวกัมพูชาต้องเรียกร้องโขนของคุณ ในเมื่อเราก็มีโขนของเราเหมือนกัน จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับว่า ทำไมกัมพูชาถึงร้องขอให้ UNESCO ให้ไทยไปช่วยฟื้นฟูในเมื่อเป็นโขนเขมร ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นของชาวไทยบอกว่า หนุมานเป็นตัวละครตัวหนึ่งในเทพนิยายเทพเจ้าของอินเดีย หนุมานอวตารมาจากพระศิวะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าชาวฮินดูเคารพมากพระองค์หนึ่ง วรรณกรรมนั้นมีชื่อว่ารามเกียรติ์ ประเทศไทยเราได้สืบสานเทพนิยายรามเกียรติ์นี้มาจากประเทศอินเดีย และได้แต่งกาพย์ กลอน โคลง ฉัน เพื่อให้คนไทยได้เข้าใจ พร้อมทั้งพัฒนาเป็นละครโรงชื่อโขนไทย เพื่อให้คนไทยสืบสานกันต่อไป และรักษาต้นฉบับมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ได้มีที่มาจากเขมรทาสอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับจากกัมพูชาบอกว่า ไทยเวลาโดนจับได้ว่าเลียนแบบวัฒนธรรมเขมร ก็มาตะโกนว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่แท้จริง อย่าหวังอะไรของพวกเราให้มาก เพราะของพวกนี้เป็นของบรรพบุรุษเขมรโบราณ เขมรเลยต้องนำกลับมา ไทยควรจะตระหนักให้ดี จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับว่า ประวัติศาสตร์ของคุณคือทาสที่พยายามจะมีภาพลักษณ์ให้ดูดี บรรพบุรุษของเขมรเตือนความจำว่าพวกเขาเป็นทาสของไทย สยามจนถึงทุกวันนี้อย่าพยายามที่จะลืมมัน คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของกัมพูชาบอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่คัดลอกผู้อื่นได้ดีที่สุดแล้ว จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับว่า UNESCO จัดให้โขน makes dance drama in Thailand การแสดงโขนในประเทศไทยเป็นตัวแทนของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ในกัมพูชาละครโขน ปัจจุบันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งต้องการการปกป้องอย่างเร่งด่วน คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวกัมพูชาบอกว่า ฉันละอายใจแทนคนไทยที่มักจะลอกเลียนแบบมาจากเขมรจริงๆ จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับว่า ตลกมากที่เขมรบอกว่าโขนดั้งเดิมมาจากเขมร ถามง่ายๆเลย ถ้าโขนเป็นของเขมรจริง ทำไมเขมรถึงทำหัวโขนไม่เป็น ทำไมถึงรำไม่เป็น ทำไมต้องทำเรื่องร้องขอให้ครูนาฏศิลป์ของไทยมาช่วยสอนด้วยล่ะ ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นของชาวกัมพูชาบอกว่า พฤติกรรมของไทยเทียบกับประเทศอื่นไม่ได้เลย ไทยเต็มไปด้วยคนที่ไม่มีความเข้าใจในประวัติศาสตร์ จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับว่า นี่คือศิลปะของประเทศที่มีอารยธรรม เพราะสิ่งนี้คือโขนไทย คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชาบอกว่า ขอบคุณที่สนับสนุนวัฒนธรรมเขมร ขอบคุณประเทศไทยที่โปรโมทละครเขมร UNESCO รับรู้เรื่องนี้แล้ว ขอบคุณเพื่อนบ้านที่น่ารัก จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับว่า เขมรขอขึ้นทะเบียนต่อ UNESCO แถมยังระบุว่าขาดแคลนครูโขน จนต้องร้องขอให้ UNESCO ช่วยหาครูโขนให้จากประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยมาสอนให้นะหนู ความคิดเห็นต่อมาครับจากกัมพูชาบอกว่า เมื่อไทยยิ่งเผยแพร่วัฒนธรรม ยิ่งอยากได้จากเขมร ทำให้รู้ได้ชัดเจนว่าทุกประเทศจะรู้จักกัมพูชา โดยเฉพาะวัฒนธรรม อารยธรรม ประวัติศาสตร์ ของบรรพบุรุษเขมร แบบนี้เรียกว่าเพื่อนบ้านที่ดีจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นของชาวไทยบอกว่า สวยสง่างามที่สุดของประเทศไทย วัฒนธรรมไทยที่จับต้องได้ ประเทศไทยยินดีต้อนรับ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของกัมพูชาบอกว่า ขอบคุณชาวเสียมที่คอยช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมเขมรเก่าแก่นี้ไว้เสมอ ถึงแม้ว่าจะเกิดในประเทศสมัยใหม่หลังยุคอังกอร์ ปกติแล้วคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน คนไทยมักจะขโมยวัฒนธรรมไปจากเขมรและลาวเสมอ ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นของชาวไทยบอกว่า ดั้งเดิมกว่า สี่ร้อย ปี และสอนให้เพื่อนบ้านในศิลปะนี้ หลังจากที่กษัตริย์ของพวกเขาที่อาศัยอยู่ในสยามขอให้ฝึกฝน เขมรกรุณาอย่าได้อ้าง โปรดกลับไปถามข้าราชบริพารหรือราชวงศ์ของคุณ ความคิดเห็นสุดท้ายครับของชาวไทยบอกว่า ของแท้และของดี งดงามอ่อนช้อย เป็นเอกลักษณ์ของไทย ก็จบไปครับสำหรับคอมเมนต์ที่เราได้รวบรวมมาให้ได้ฟังกัน ในการรับรองของ UNESCO ก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วว่า โขนของไทยเป็นมรดกที่จับต้องไม่ได้กับการเป็นตัวแทนการแสดงโขนครอบคลุมไปทั่วโลก ส่วนของเขมรนั้นเป็นมรดกที่ต้องได้รับการปกป้องอย่างเร่งด่วน โดยได้รับความช่วยเหลือและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมจากประเทศไทย แค่นี้ก็พอจะเข้าใจได้แล้วว่าใครเป็นของจริง ใครมาก่อน ใครมาทีหลัง ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ